ท่านพลตำรวจโทบุญจันทร์ครับเชิญครับ
กราบกราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสายสมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดสุรินทร์ ขออนุญาตท่านประธานนิดหนึ่งนะครับ ท่านดรปทุมครับ ท่านดรปทุมกรณีที่ตม ท่านประธานนะผมผมขออนุญาตรับเรื่องวันนี้เลยนะครับ จะเรียกผู้บัญชาการตมได้เข้ามาหารือเพื่อแก้ไขปัญหาจริงๆครับแม้เป็นเพียงเงินเล็กน้อยดรปทุมร้อยสองร้อยแต่สื่อออกต่างประเทศมันเสียหายมากครับ เดี๋ยวผมรับดำเนินการเป็นผู้ประสานงานให้เรื่องนี้ท่านประธานครับเอามาในสู่ส่วนของเรื่องของผมนะครับ เรียนท่านประธานที่เคารพ มีข้อปรึกษาหารือส่งต่อไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เรื่องเดือดร้อนนะครับ เดือดร้อนเกี่ยวกับ ปัญหาน้ำท่วมโรงเรียนบ้าน กันเตรียงหมู่ที่ห้านะครับตำบล บ้านแร่ อำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งโรงเรียนนี้เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาลสองถึงมัธยมศึกษาตอนต้นปีที่สาม ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สภาตำบลในขณะนั้น ต้องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในชุมชนใกล้ๆโรงเรียนบ้านกันเตรียง เนื่องจากเวลาฝนตกเมื่อไรน้ำท่วมทุกครั้ง จึงได้ไปขอร้องทางโรงเรียนว่า ขออนุญาตทำร่องระบายน้ำผ่านรั้วโรงเรียนทางด้านทิศเหนือของโรงเรียน เอ้า โรงเรียนก็ไม่ขัดข้อง เพื่อให้พี่น้องประชาชนหมู่บ้านใกล้ๆโรงเรียนไม่ได้รับความเดือดร้อน สร้างมาแต่ปีสี่ห้าท่านประธานครับ นับเป็นเวลาสิบปี ที่ผ่านมาแล้วที่ ร่องซีเมนต์ดังกล่าวมันพังไปข้างหนึ่งครับ กระผมและสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสุรินทร์จำนวนหกท่านได้เดินทางไปดูสถานที่จริงว่าเอ๊ะเขาเดือดร้อนจริงไหมเดือดร้อนจริงๆครับ เพราะว่าพอผนังมันพังข้างหนึ่งน้ำที่เคยไหลระบายได้สะดวกไปอยู่ที่ห้วยระวีก็ไหลช้าเมื่อไหลช้าก็ทะลักเข้าโรงเรียนปรากฏตามภาพที่เห็นนี่แหละครับ น้ำขังแต่ละครั้ง ไม่ต่ำกว่าสองเดือนท่านประธาน น้ำขังแล้วเป็นอย่างไรครับมีกลิ่นมีกลิ่นแล้วเป็นยังไงครับ ยุงลายก็ตามมาโดยเฉพาะห้องเด็กเล็กๆห้องอนุบาลท่านประธานอยู่ติดร่องระบายน้ำพอดีผมไปยืนดูยังแทบทนกลิ่นไม่ได้ปัญหาตามมาคือไข้เลือดออก กับผมและสวหลายท่านได้เดินทางไปที่อบต.บ้านแร่เพื่อประสานงานแก้ไขปัญหานี้ นับเป็นเวลาผ่านมาล่วงเลยแล้วจึงประสานเรียนมาท่านประธานไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้โปรดเข้าไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้โรงเรียนบ้านกันเตรียง ด้วยกราบขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Senate Channel ด้วยนะคะ